ดูแล้วตะจุดเอา โอ้ <laughs> สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ สวัสดี FC ต่างแดนนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลย เห็นต้นไม้ต้นนี้แล้ว คิดถึงเมื่อหลายปีที่แล้วที่พี่ใหญ่ตกมัน ตกมันแล้วโซ่หลุด ต้นไม้ต้นนี้พี่ใหญ่ตกมัน 2-3 ครั้งนะคะนี่ที่มาผูกต้นไม้ต้นนี้ แต่ช่วงนั้นที่ตกมัน ไม่กินอาหารไม่กินอะไรเลย จนร่างกายซูบผอมเรี่ยวแรงไม่มี นอนทับโซ่ ลุกขึ้นเองไม่ได้ นอนทับโซ่ แล้วก็เมื่อปีนู้นอีก ตกมันแล้วโซ่หลุด ปอกขาไม่มี ก็เลยต้องทำการยิงยาซึม ยิงยาซึม ตอนนั้นตกมันก็จะอยู่แต่กับแม่วาดนะคะ แต่ก็ดีหน่อยที่พี่ใหญ่ไม่ไปไหนเลย จะอยู่บริเวณแปลงหญ้านี่แหละ ก็มีตาพวยเนาะ ตาพวยเขาเลี้ยงช้างพัง ไม่รู้ช้างเขาชื่ออะไร เขาก็ขับรถมาแปลงหญ้านี่แหละ เขาก็เห็นอยู่ เขาก็นึกว่าแต่ควานโอ๊ตปล่อยช้าง ปล่อยช้างเดินเล่น เขาว่าอย่างนี้ พอประมาณ 4 โมง ควานโอ๊ตมาดูช้าง ช้างหลุดเขาว่า ล่อยังไงก็ไม่ได้นะคะ ต้องให้ทีมคุณหมอโครงการคชอาณาจักรมายิงยาซึม แล้วก็วันนั้นควานช้างก็มาช่วยเยอะนะคะ แต่ควานช้างเสียงดังเนาะ พอยิงยาซึมแล้วช้างก็เตลิดทีนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายิงยาซึมแล้วก็ให้เงียบนะคะ ให้เงียบ ไม่ให้พูดกันเสียงดัง ให้เงียบ แต่ตอนนั้นควานช้างมาเยอะเนาะ มาช่วยกันเยอะ พี่ใหญ่ก็เลยเตลิด ยิงยาซึมเยอะเกินขนาด แล้วก็จะมีช่องสีทับไทยไหม ที่เขาถ่ายเนี่ย ตรงต้นไม้ต้นนู้นนู่นนู่นต้นนู้นนู่น เพราะว่าเห็นมีอะไร คนใส่ชุดขาว พราหมณ์บ่หรืออะไร ขี่บนหลังพี่ใหญ่ โอ้ หลายปีแล้ว เมสีเหตุการณ์นั้น รถผู้ใด รถผู้ใดนั่น แล้วก็ก่อเกิดเลยมารู้จักกับควานเต้ยทีนี้ ได้ควานเต้ยมาช่วย โอ้ ก็มีควานเต้ย ควานเต้ยช่วยดูแลพี่ใหญ่ ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็นอนเฝ้าตรงนี้อีก รถคันสีน้ำเงิน นั่นก็รู้จักควานเต้ยมาเลยทีนี้ 3-4 ปีแล้วมั้ง พลังงาน พลังใบ พลังใบ มื้อใดตัดหญ้าข้อยสิลองกินจักหน่อยนี่ มันเป็นจั่งใด คันคนกินบ่ถือมันเป็นยังไงคุณ มันช็อกบ่ ฮะ มันเมา เมาตัวดีคนสิได้นอนไหม เคยกินอยู่ตอนอยู่ภาคใต้ครึ่งใบเองตอนนั้นไปหาควานโอ๊ตเดินขึ้นเขาเนาะ เว้ยเหงื่อแตกสะสะสะเวียนหัว เมาก็จะได้นอนพักผ่อน ย่างหาเห็ด
เห็ด นางเละ เห็ดนางเละเห็ดนางเละ
เด้ปามีถามหาดินแดงลืมว่าเปล่ง ดินแดงดินแดง ต้นไม้หักหมด นี่ ต้นฝั่งนู้นก็ตายนุ่นที่พี่ใหญ่ทำกะละมังแตกได้งากระเด็น ฝั่งนี้ก็ตาย ตกมัน มีแต่พ่อใหญ่ศิริมงคลเฮ็ดตกเฮ็ดหักเมื่อ
แทะเหลือกรอบมันก็ตาย
เจ้าไปเฮ็ดโตหมอเนาะ คุสะปะอายปะ คุสะบ่อาย
ว่า
ถึงใบออกงาน ออกฤทธิ์ออกฤทธิ์ นี่ ฝั่งนี้แหละจะปลูกนี่เปียนี่ฝั่งนี้นี่ไถเมื่อวาน ตันละ 2,000 จักตันสิเต็มเลย ถ้าปลูกหนาๆไม่มีปัญหาหรอกกันปลูกบ้างแล้วโอ้ย เฮ้ย กลับบ้านแล้วบัดนี้ ให้พลังใบทำงานต่อไป เอาขี้สร้างมาใส่มันคือบ่เกิดได้ นี่
สิเกิดหยังวะมันมีหยัง
โอ้
มีหยัง
มีอะเนาะ โอ้ สมบ่แม่นน้อยๆดอกนี่ ซ่อมยังไงจะให้มันเสร็จ พ่อใหญ่ออด กลับบ้านก่อนไปหาถูบ้านถูซ่านก่อนโอ้ น้ำ พักสักครู่ทำงานไปรับ YouTube รับปั๊มมี่เมื่อจ่อยมือนี้แล้ว
ทำงานแป๊บเดียว
ทำงานแป๊บเดียว
ทำงานมานาน
น้องเพชรน้องเพชร หาเห็ดเพาะ สิทธิเบญญาน้องอริน หาเห็ดเพาะหาเห็ดเพาะข้าวเดียวกับคำแล้ว ทิ้งโตบ่ทันเลยแห้งเจ้าตื่นสายนำแห้งคัก ไปแล้วกลับบ้านแล้วไปแล้วเด้อ ไอ
อยากเห็นใบหญ้าหนึ่งเหรอ
<laughs> ไป เราปะเตียเราปะเตีย ปะเตียเราปะเตียเราปะเตียกลับบ้านกลับบ้าน งานบ้านก็รออยู่ งานบ้านก็เยอะแม่ซีนี่ ปีนี้จะปลูกหญ้าแค่สองแปลงแค่นั้นแหละแปลงฝั่งที่ไถเมื่อวานแล้วก็แปลงนี้ แปลงที่ปลูกช้าง น่าจะปลูกแค่นี้แหละ ปลูกแค่นี้ก็ไม่รู้พันธุ์หญ้า ต้องใช้ขนาดไหน เฮ้ย ทำไป ช้างเลี้ยงคนคนเลี้ยงช้าง ควบคู่กันไป ถ้าไม่ปลูก เวลาไม่มีหญ้าให้ช้างกินก็ลำบาก มีคะแนนแต่ก็ ซื้ออะไรซื้อหญ้าไม่ได้มีคะแนนแต่ซื้อหญ้าไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ขายไง โอ้โอ้โอ้ เนี่ยฝั่งนี้จะปลูกกินดีนะคะนี่ กินนี่กินนี่ เนี่ยฝั่งเนี้ยไถไว้แล้ว เราเข้าพรรษาควานโอ๊ตว่า ฝั่งนี้สิปลูกกินนี่ ฝั่งติดถนนจะปลูกกินนี่แต่ก็ต้อง เวลาหน้าแล้งเราก็ต้อง ไอ้รวมไอ้ค่าไอ้นี่ เอาเศษมงเศษไม้ทำเป็นรั้วดีๆไม่มีซีเพราะว่า หน้าแล้งวัวมันออกหากินเนาะ แต่เขาบอกว่าทนแรงมากต้นนี้กินลี่นี่ กินนี่กินนี่ หญ้าเจอแล้งปีที่แล้ว ยอดเลยตายหมด อ่ะขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนผลไม้ตะกร้าหรือว่า เป็นหญ้าใบข้าวนะคะ วันพฤหัสก็ว่าจะไลฟ์สดหญ้าใบข้าว ก็นี่แหละ สะสม หญ้าให้ช้างวันละนิดวันละหน่อย มันก็ช่วยผ่อนเบาแรงแม่ควานได้เยอะเลยแม่ FC ในการเอาหญ้ามาไร่เนาะ วันพฤหัสนะคะแม่ FC จองออเดอร์ได้นะคะ จองออเดอร์ได้ขอบคุณป้านานะคะ ป้านาจองไว้300แล้วก็ พี่ก้อยอีก300ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยววันพฤหัสเจอกันช่วงเย็นนะคะไลฟ์สดขายหญ้าให้กับช้างนะคะ เพื่อสมทบค่า พันหญ้าอีกต่อไปนะคะ ไม่รู้พันหญ้าต้องใช้ขนาดไหนนะคะนี่ ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ไปหาช้างที่บ้านอีก